ช่วงสารพันเจ้าตัวน้อย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เดอร์มาพร
ค่ะ ปกติน้องแซนจะเป็นเด็กเลี้ยงง่ายนะคะ ชอบเล่นนอกบ้าน เวลาคุณแม่ชี้ให้มองอะไรก็จะมองตาม เป็นเด็กที่ร่าเริงค่ะ แต่ว่าซอยรู้สึกแปลกใจทุกครั้งนะคะ เวลาอาบน้ำน้องจะมีอาการโยเยขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ก็รู้สึกกังวลว่าตัวเองทำอะไรผิดไปหรือเปล่า น้องถึงได้มีอาการงอแงค่ะ ก็อยากจะรบกวนคุณหมอช่วยให้คำแนะนำในการอาบน้ำน้องด้วยค่ะ เพื่อลดอาการงอแงแบบนี้ล่ะค่ะ
เห็นต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะครับที่คุณแม่ได้เลี้ยงลูกเองตั้งแต่เล็กๆเพราะว่าในช่วงประมาณ 2-3 ขวบปีแรกของเด็กๆนั้นเป็นช่วงที่มีความสำคัญมากนะครับต่อการส่งเสริมพัฒนาการเพราะว่าในช่วงนี้นั้นสมองของเด็กๆนั้นจะมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วครับ ส่วนคำถามที่คุณแม่ถามมาเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาของการอาบน้ำและลูกรู้สึกโยเยนะครับอันดับแรกนี่ต้องดูก่อนว่าสาเหตุนั้นเกิดจากอะไรหลายครั้งนะครับยิ่งอากาศหนาวๆแบบนี้ถึงแม้ว่าอุณหภูมิของน้ำนั้นจะอุ่นพอดีแต่เวลาที่อาบน้ำขึ้นมาเสร็จเด็กๆก็อาจจะรู้สึกหนาวได้นะครับคุณพ่อแม่ต้องปรับอุณหภูมิของน้ำให้เหมาะสมวิธีทำได้นะครับก็คือผสมน้ำเสร็จแล้วก่อนที่จะนำเด็กลงไปแช่ในอ่างอาบน้ำนั้นลองจุ่มมือของตัวเองลงไปดูก่อนนะครับว่าอุณหภูมิพอเหมาะแล้วหรือยังนอกจากนั้นแล้วนะครับหลังจากที่ได้อุณหภูมิที่พอเหมาะแล้วก่อนที่จะพาเด็กๆนั้นจุ่มลงไปในอ่างอาบน้ำอาจจะวักน้ำขึ้นมาแล้วก็ลูบไล้ไปตามตัวของเด็กๆนะครับเริ่มจากปลายมือปลายเท้าเข้าหาส่วนกลางของลำตัวเพื่อให้เด็กๆนั้นมีการปรับตัวที่ดีก่อนนอกจากนั้นนะครับอย่าลืมมองในเรื่องของเล็บมือของคุณแม่เล็บมือที่ยาวเกินไปแหวนของคุณแม่หรือสร้อยข้อมือนะครับอาจจะขีดข่วนเด็กๆทำให้เกิดอาการรู้สึกไม่สบายตัวแล้วก็ร้องงอแงได้ครับ นอกจากในเรื่องของการอาบน้ำแล้วนะครับคุณพ่อแม่เองก็สามารถจะส่งเสริมพัฒนาการให้กับเด็กๆผ่านกระบวนการต่างๆอย่างเช่นระหว่างอาบน้ำด้วยกันก็อาจจะใช้หนังสือลอยน้ำอ่านร่วมกับลูกหรืออาจจะใช้ของเล่นที่ลอยน้ำได้เล่นร่วมกับลูกนะครับซึ่งนอกจากทำให้เด็กนั้นร่างกายสะอาดแล้วยังทำให้เขารู้สึกเพลิดเพลินแล้วก็ได้ส่งเสริมพัฒนาการด้านต่างๆอย่างเช่นการสังเกตในเรื่องของภาษารวมทั้งการใช้กล้ามเนื้อมัดต่างๆให้กับเด็กๆได้อีกด้วยครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับวิธีอาบน้ำลูกน้อยที่นอกจากจะให้ความสะอาดสดชื่นลดการร้องไห้โยเยของเจ้าตัวน้อยแล้วยังช่วยพัฒนากล้ามเนื้อส่วนต่างๆจินตนาการและสติปัญญาอีกด้วยอย่าลืมเอาทริปดีๆแบบนี้ไปลองทำกันดูนะคะ